สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมอาพากินกลับมาแล้วและวันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินที่จังหวัดนครปฐมจ้า
นครปฐม
นี่ไข่เป็นตอนๆอ๋อด้านในก็คือแบบเขามีไส้อ่ะทุกคน คนดูเส้นดิมันเป็นเส้นทำเองอ่ะ
นมกลิ่นมัทฉะ
เฮ้ยน้องก็มีเหลียงผัดไข่เนี่ยวันเนี้ยไม่ลาส่งเนยเนยส่งครัวซองครัวซองส่งคุกกี้ข้างบนคุกกี้ข้างบนส่ง
หนูส่งให้พี่กินก่อน
พอไหมคะลูกหัวตั้งเลย
ก็ไม่ได้
<laughs> หิวเหรอลูกประท้วงเหรอเติมเน็ตมาดูเขารักกันมันเป็นอย่างนี้ ก็จะยัง เมอาพากินแบบใด วันนี้นะคะเป็นการตะลุยกินครั้งแรกหลังจากที่นี่ค่ะเรามีเบบีหนูลาลินลูก
หนูละลินก็จะตะลอนกินด้วย
หลังจากที่ตอนนี้หนูเรียนครบ4 เดือนแล้วนะคะก็คือระดับความชิลเราจริงๆอ่ะก็คือเราออกไปตะลอนแต่ละวันอ่ะค่อนข้างแบบเราตะลอนกันทุกวันอยู่แต่ว่านี้เป็นการออกมาต่างจังหวัดครั้งแรกๆหรือเปล่าเป็นต่างจังหวัดที่แบบไม่นับขอนแก่นนอกเหนือจากขอนแก่นก็คือนครปฐมเป็นที่แรกที่เราแวะมาตะลอนกินเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะใกล้กรุงเทพมั้ง
ไม่นับขอนแก่น ใช่ใช่ใกล้อยู่ใกล้อยู่
ใกล้ไหมล่ะแต่ว่าทางด่วนอะไรที่เขาเปิดใหม่ที่เขาบอกทำให้มันใกล้อ่ะปิด
เออ
เรื่องงงสับสนโอลหม่านก็เลยเหมือนจะใกล้แต่ก็ไม่ใกล้เป็นไกลแค่ไหนคือใกล้คือมันแบบก็คือมาถึงนครปฐมแล้วนะคะและร้านแรกที่เราจะพาทุกคนไปกินชื่อร้านว่า Kitchen Yo นี่เป็นร้านชื่อดังของที่นี่เขาบอกว่ามาถึงนี่ต้องมากินเลยนะคะพร้อมแล้วไปตะลุยกินกันจ้า
ว้าว
คือความทุลักทุเลอ่ะมันเริ่มต้นของนี่แหละการมีลูกอ่อนอ่ะมันไม่ได้แบบไปตะลุยกินง่ายๆสักเท่าไหร่นะลูกก็ทางลูกลังนิดนึงนะลูกสู้เขาแล้วลินไกลโอ้ยเดทางมันเดินมากคุณพ่อลุยจ้า
ไม่
โอเค
จะถามว่าแอบขายรถเข็นแอบอะไรใช่ไหม
โอเค คือมันหิวสุดๆเลยอะเดี๋ยวนะขอเริ่มที่ใบเหลียงผัดไข่แบบเบาๆก่อนแล้วกันนี่ ใบเหลียงฉ่ำๆ อร่อยทุกคนคือเขาแบบผัดมาหอมมากอะนี่ไข่เป็นตอนๆ อร่อยอะเอานะดูไข่ดิ This is ตอนไข่ในผัดใบเหลียงอะไข่เจียวบอกเป็น feel ไข่คนอีกทีนึงอะ เหมือนกินข้าวคลุกไข่ ใส่ซีอิ๊วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเขาบอกว่ามาเนี่ยทุกโต๊ะสั่งก็คือนี่ผัดสามเหม็นอยากให้ดูว่าแบบเขาผัดมาแบบดูชุ่มฉ่ำแล้วแบบมีกระเทียมดองใช่ป่ะมีพริกแล้วก็มีสตอมีกระถินและกุ้งตัวเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะตัวแบบบึ้มๆนี่ค่ะชิมกับกระเทียมดองก่อน อร่อยอ่ะ คือเขาใส่พริกมาแล้วมันมีความแบบมันมีความแซ่บอ่ะอันนี้กุ้งนะคะ ผัดสามเหม็นอร่อยมาก กระถินนะคะ อร่อยอ่ะคือคุณลูกแบบ ตื่นตาตื่นใจเกิน
จริงอาหารมันเยอะ
นี่มองนมตัวเองหนึ่งแมท
แต่ไม่กิน cover เป็นใบเหลียงผัดไข่ได้อย่างไร
เขียวเหลืองเหรอเฮ้ยน้องก็ไปเลี้ยงผัดไข่เนี่ยวันเนี้ย เขียวเหลืองอันนี้ต้มยำปลาคัง แซ่บอะเปรี้ยวจี๊ด feel เล้งแซ่บ feel อะไรอร่อยอะ นครปฐมนี่อยู่ภาคกลางใช่ปะยังกลางอยู่แต่ว่าอาหารเป็นโซนตะวันออกปะคืออาหารไม่เห็นเป็นพวกแบบผัดเผ็ดปลากรายแบบแกงป่าอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบที่กาญจนบุรีอะ
กลางก็ภาคกลาง
กลางก็ภาคกลางอยู่เหรอดิฉันตกสังคมปะมาค่ะอีกเมนูหนึ่ง อันนี้คือ ปลาอินทรีทอดน้ำปลา
อ๋อนี่ไงเนี่ย
ดูสิโหคือพลังความหิวของสองคนคือสองคนสั่งประมาณแบบ
ปลาเผาปลาน้ำปลา
5-6 อย่างอ่ะอุ้ยปลาอินทรีเนื้อแน่นมากเนื้อแน่นมาก
นี่
ดูเนื้อปลาอินทรีดิ ดูดิ
จัวไหม
แล้วเขาก็แบบมีซอสน้ำปลาหวานอะ ทอดน้ำปลานี่นี่นี่โอ้โหดูดิความฉ่ำกินกับข้าวคำโตๆ
กับหนูยังว่าเผ็ด
เด็ดเพราะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้กินด้วยอะราดใส่ปลาอินทรีบอก นี่เวอร์ชันราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะยังกินน้ำลายไหลลูกน้ำลายไหลอะ น่าสงสารมากลูกเดี๋ยวคุณแม่กินเผื่อไปผลิตน้ำนมให้หนูในวันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจังแซ่บจริงคืออาหารเขารสจัดดีอะ This is ปลาคังนะคะ ที่ถูกต้องเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านแบบเหมือนคู่บ้านคู่เมืองนครปฐมคือใครมาก็ต้องมาแวะกินว่างั้นรสชาติแบบทำถึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดถึงจังหวัดนครปฐมอะผ่านบ่อยแต่แวะน้อยนะพูดถึงจริงๆแล้วอะ
นครปฐมไม่เคยแวะแค่เนี้ยพระปฐมเจดีย์ใช่ปะ
อืม
นั่นคืออยู่นครปฐมใช่ปะ
ใช่แล้วก็จะหากินแถวนั้นเอาแล้วก็ทุกคนจบไม่ได้มีใครแบบแวะมาถึงตัวเมืองเท่าไหร่นะ
อยากแวะหลายร้านมากแต่ว่ากว่าจะมาถึงก็คือ <laughs> ตกบ่ายแล้ว อร่อยอ่ะเอาจริงอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะหรือเราคือพลังความหิวได้ปะ This is พลังความหิวแต่ว่าผัดสามเหม็นอร่อยมาก
นี่ไง ที่อ่านมาเจอเขาบอกว่าความหิวเป็นเครื่องปรุงที่ดีที่สุด
Quote เหรอ
โค้ดจำไว้
Quote of the day ความหิวคือเครื่องปรุงที่ดีที่สุดว่าสั้นคนนี้บอกชอบนี่มากเลยอ่ะกระเทียมดองอ่ะเขาใช้กระเทียมโทนไม่เคยกินปะเอามาดองแล้วมันจะมีความกรุบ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 กรอบกรอบนี่ ทุกคนคะและเมนูสุดท้ายที่สั่งมาคือผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายจ้าอุ้ยน่ากินมากดูดิมันเป็น feel แบบผัดเผ็ดแบบนี้ลูกชิ้นปลากายแบบดึงๆอย่างนี้ เครื่องแกงหอมมากมันต้องกินกับนี่ปะมะเขือกลมๆเขาเรียกว่าอะไรเอ๊ะก้อนกลมๆอ่ะมะเขือเปราะปะ อร่อยมากแซ่บ
อะไรคือ number one
คือจริงว่าแยกไม่ค่อยได้อะแต่ว่าชอบผัดสามเหม็นอะเพราะว่ามันมีกระเทียมโทนเอากระเทียมดองอะ
นานๆทีหนูจะมีชอบอะไร นอกจากพี่
เบอร์เลย ทุกคนจริงๆอะนครปฐมมันมีแบบร้านอาหารคาเฟ่เยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปกันได้ครบถ้วนเท่าไหร่นะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวว่ากัน
คิวคุณแม่เสร็จแล้วต่อไปคิวคุณลูกครับ
สรุปเป็นชุดธีมใบเหลียง
ไปเลี้ยง ใบตองห่อกล้วย
ซื้อเต้าหู้ด้านใน
เต้าหู้ตอนนี้เหลือแต่สีขาวแล้วตรงอื่นไม่เหลือ
เราทอดเหลือไหม
ทอดไม่ได้ช่องนี้ไม่มีเต้าหู้เหลือให้ทอดแล้วเต้าหู้ขายหมดแล้วอะ
เต้าหู้หมด
เต้าหู้หมดครับ
เต้าหู้หมดอะดิเหลือแต่เต้าหู้ขาวน้ำเต้าหู้เหลือไหมคะ
หมดเกลี้ยงเลยครับ ต้องขอโทษทีครับ
ทุกคนก็คือจะมาซื้อเต้าหู้ในตำนานปะเต้าหู้100 ปีต้ามู่คุณพี่เขาออกมาบอกว่าหมดแล้วจ้ะเหลือแต่เต้าหู้ให้ซื้อกลับไปกินเองอะเต้าหู้ขาวนี่คือ ถังทำเต้าหู้เขาอะเป็นโรงงานทำเต้าหู้อะทุกคน อ้าวแต่หมดแล้วเลยนู่นน่ะทุกคนเอาเป็นว่าใครมาก็คือ แวะมากินได้แต่ว่าตอนนี้เขาเหลือขายแต่แบบเนี้ยซึ่งมันไม่ได้ทอดนะคะ เต้าหู้ทอดหมดแล้วหมดแล้วอ่ะถ่ายป้ายไว้ ออเดอร์ล้นเลยวันนี้ได้ค่ะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าใครอยู่นครปฐมหรือใครแวะมาก็คือแวะมาให้ไวนะคะเมย์มาช้าไปหน่อยก็คือหมดแล้วจ้า ก็เหลือแต่แบบซื้อกลับบ้านไปทำกินอะแต่ว่าเราไม่ได้ทำกินแล้วก็เขาทำสดใหม่ต่อวันวันต่อวันนะคะแล้วก็เป็นสูตรแบบยาวนานมีมาเป็น100 ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็อดอะเฮ้อเศร้าอะ ไปกันต่อ มาค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินอิ่มได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะก็คืออะไรตอนนี้พร้อมปั๊มนมแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คือหิวใช่ปะปั๊มนมกันดีกว่าซึ่งคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะเมย์ปั๊มนมอ่ะประมาณรอบแบบอดีตเคยปั๊ม 10:30 ปัจจุบันก็คือเที่ยงบ้างบ่ายโมงบ้างบ่ายสองรอบนี้รอบบ่ายไปเลยอยู่ดีๆก็ไปรอบบ่ายงงๆนะคะพกเครื่องปั๊มมาด้วยใจรักบ่ปกติอยู่บ้านอ่ะก็จะนั่งปั๊มเครื่องปั๊มที่บ้านแต่ถ้ามาข้างนอกหรือว่าถ้าอยู่ขอนแก่นไปร้านก็จะเอาเครื่องปั๊มเนี่ยไปปั๊มที่ร้านนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปร้านช้าเพราะว่าบางทีมีปั๊มแบบตอนเที่ยงเสร็จตอนบ่ายมันจะแบบเข้าร้านกี่โมงนึกออกไหมเครื่องปั๊มที่พกมารอบนี้นะคะเป็นบูสต้าจ้าคุณลูกเอาอะไรลูก เห็ดไม่เข้าปากนั่นแหละชีจับเห็ดดูดอะแล้วมือชีก็คือควบคุมมือไม่ได้นึกออกปะชีก็ดูดปุ๊บแล้วมือก็ดีดออกแล้วชีก็ร้องใหม่แล้วชีก็เอามือเข้าปากใหม่โอเคคือจะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้พยายามให้ชีจุบนมหลายทีแล้วชีไม่กินจนกระทั่งดิฉันจะปั๊มนมนี่แหละ เข้าใจยัง เมอาพากินแบบใด หนูละลินพากินค่ะ ก็คือพากินนม คุณแม่ติดเครื่องปั๊มก่อนได้ไหม พี่เขายังไม่รู้เลยว่าคุณแม่เอาเครื่องปั๊มไหนมา เดี๋ยวผมพ่วงกับสั่งคัดกินนมเดี๋ยวผมจัดการชีวิตแป๊บหนึ่งผมจัดการดิวกับชีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา มาค่ะ หลังจากจอดรถแวะให้นมจัดการดิวกับท่านผู้กำกับได้แล้วก็จะขอติดเครื่องกลวยปั๊มนมก่อนละมันจะไม่ได้ปั๊มนม ทุกคนเมื่อกี้บอกสรุปบอกอย่างว่าเมย์ใช้เป็น hands free ของบุตต้านะคะ ใช้รุ่นเนี้ยตอนอยู่ที่ขอนแก่นก็ใช้เวลาไปร้านนะจ๊ะวิธีมันง่ายมากคือเนี้ยแล้วก็สวมเข้าไปเลย เครื่องปั๊มอยู่แค่เอื้อม อยู่ที่คุณจะคว้ามาแปะนมได้หรือเปล่า คือถามว่าวันนี้จะได้ปั๊มไหม เดี๋ยวแปะเสร็จแล้วเดี๋ยวภาพตัดมาเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ติดเครื่องปั๊มนมสำเร็จแล้ว ตอนนี้จับจุดได้ว่าชีน่าจะรำคาญเสียงเมย์ก็เลยมากระซิบ เหล่าพ่อพ่อแม่แม่ก็จะรู้กันว่า คือระบบขับถ่ายของลูกเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าจะเป็นตัวกำหนดอารมณ์และทรงผมของพี่แกได้เลย คืออย่างเนี่ยไม่ได้ขับถ่ายมาประมาณแบบ2วัน ซึ่งปกติหนูละลินอ่ะเขาจะขับถ่ายทุกวันนะคะ แบบวันละแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ แต่ว่าแบบตอนเนี้ยก็คือชีไม่ได้ขับถ่ายมาแล้วแบบ1วันเต็มๆถ้วนนี่ก็รางวัลที่2ก็เลยมีโอกาสที่ชีจะแน่นท้องอืดท้องอยู่ประมาณนี้ ซึ่งเรื่องการขับถ่ายชีมันจะเกิดขึ้นวันนี้แหละเมย์มั่นใจเพราะว่าปกติชีถ้าไม่ถ่ายวันหนึ่งเนี่ยวันที่2ก็คือแบบเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอลังการงานสร้างนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยชีดิวกับลำไส้กับอารมณ์และทรงผมชีไปก่อน เพราะว่าชีจะ feel ง่วงจะแน่นท้องจะอยากกินคือหลายหลายอย่างเกิน ตอนนี้อยู่ในช่วงกล่อมตัวเองอยู่นะคะ ส่งเสียงกล่อมตัวเอง ทุกคนค่ะ ในที่สุดหนูละลินก็หลับแล้วค่ะ ชีกล่อมตัวเองสำเร็จแล้วทุกคน ซึ่ง ให้พี่ๆดูว่าหลับแซบบ่ออะไรบ่คือจะบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะ ต้องขอบคุณคาร์ซีทด้วยนะ เพราะว่าคาร์ซีทเนี้ยหนูละลินชอบมาก คือชีหลับได้ดีในคาร์ซีทอันนี้นะคะ แล้วก็มีคนถามว่าคือคาร์ซีทของอะไรใช่ปะอันนี้คือคาร์ซีทของคาเมล่านะคะ รุ่น iSphere นะทุกคน คือรุ่นนี้มันสามารถแบบปรับเอนได้เยอะ นี่คือทีเด็ดเลย เอนได้เยอะแล้วแบบที่นั่งอ่ะเขานั่งสบายอ่ะ แล้วพอนั่งสบายอ่ะลูกก็หลับง่ายนะคะ แล้วก็เบาะมันหมุนได้แบบ360องศา คือเวลาเอาลูกขึ้นรถอ่ะ ก็คือหมุนเบาะไปทางที่เราจะแบบอุ้มลูกขึ้นได้เลย ก็แล้วก็บิดไปมาเอา แต่ใดๆคือชีเอนได้ลดชีเอนได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอนแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสรีระ posture ที่แบบเด็กนอนแล้วแบบเด็กนอนสบายอะจบรีวิวชีวิตแม่ลูกอ่อน <laughs> ก็คือเครื่องปั๊มนมก็ต้องมีคาร์ซีทก็ต้องมีนะคะ คาร์ซีทนี่ซื้อได้ที่ของคาเมล่านั่นแหละเอา Shopee ก็มี มาค่ะ ยังไม่ทันถึงร้านปั๊มนมเสร็จแล้ว ไว้ เดี๋ยวเทใส่ขวดไว้ให้ลูกเลย ได้นมให้คุณหนูละลินไว้ตะลุยกินวันนี้แล้วจ้า นี่ แต่เดี๋ยวแช่ตู้เย็นในกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ ไป มาแวะคาเฟ่หน่อยค่ะทุกคน เริ่มที่ล็อตโนเอกคาเฟ่นะคะ คือเขาขายเนี่ยคล้ายๆครัวซองอะแล้วก็ร้านน่ารักดีนะคะ อยู่แถวๆนี้อ่ะไปกันจ้า พร้อมไหมคะลูกหัวตั้งเลย <laughs> นอนอิ่มเลย
โชคดีจ้ะ ไม่ได้ปลุกหนูนะหนูตื่นเอง ใช่
ไปกินขนมกันไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไปกินขนมกันเลย
ตะลุยกินคาเฟ่เย
เย้
้
คนเย่คือมีแต่คุณพ่อคุณแม่นะ ไปกินเค้กกัน เราจะเหลืองกันทั้งบ้านเลยวันเนี้ย ร้านดูดีจัง มีเกือบแตะเพราะอย่างนี้เนี่ยที่ดูแปลกๆ เฮ้ย น่ากินน่ะ
จ้า
ดีใจเหรอลูก มาคาเฟ่ดีใจเหรอคะ หิวเหรอลูกประท้วงเหรอ โอ้ยน่ารักจัง ถ่ายรูปกันลูก ลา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  มาคาเฟ่อย่างนี้ก็ต้องได้กินนม หิวแล้วใช่ค่ะลูก โอ้
เย้
ลูกบ่น อย่างงั้นกับเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ้หิวแล้วหิวแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โดนแดดเหรอ ฮัลโหล เซ็งกล้องเหรอ
มาแล้วค่ะทุกคนนี่คือลูน่าครัวซองอ่ะก็คือเป็นครัวซองรูปแบบพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะคะนี่อันนี้สั่งมาเป็นไส้คัสตาร์ดเอ้ยวานิลาวานิลาผู้ใหญ่นิกมาอีกแล้วกาแฟงาดำคือเต็งจะรักงาดำเกินบอกแล้วว่างาดำให้มันไปอยู่ในบัวลอยเถอะทำไมต้องมาอยู่ในทุกๆที่
วานิลา อร่อย
แต่ชอบแต่พี่เขาชอบอันนี้น้ำเลมอนสดนะคะเริ่มจากกินอะไรที่มันสดชื่นก่อนไหมเพราะว่าคุณหนูละลินก็กำลังแบบแซบเลยอะลูกกินด้วยกันไหมคะลูก
กินไปพร้อมกันเลย
สดชื่นขอชิมหน่อยนะกาแฟงาดำส่วนผสมที่พี่เขาชอบนักชอบหนา
ลงตัวสุด
ยังไม่ได้กินเลยวันนี้กินไหมลูกนมงาดำลูกยังไม่อยากกินเลยอ่ะพี่นิกคิดดูดิมัน healthy อยู่นะทำไปเล่นไป
ๆดู healthy ดี อร่อย ดีทำไม
อร่อยไงอร่อยกาแฟเขาอร่อยเขาทำรสชาติแบบเจ้มจนนัวดีอะนัวหอมเนาะ
เออ อืม บราซิลซานโตสคั่วเข้ม
อันนี้คือเดาหรือรู้หรืออ่านป้ายหรืออะไร
อ่านป้าย <laughs>
มาดูแบบทีเด็ดดีกว่า อันนี้คือลูน่าครัวซองนะคะ ก็คือเป็นครัวซองเขาทำแบบทิมเบอร์ลิงทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแบบชิเกะบออุ๊ยกรอบจริงพี่นิกอุ๊ยกรอบจริง อุ๊ย
โอ้เขาทำหลายรสมากเลยนะ
เขาทำหลายรสมีแบบช็อกโกแลต dark choc บลูเบอร์รี่แมคคาเดเมียอะไรอย่างเงี้ยดูดิ
โอ้ดูดีดูดี
อ๋อด้านในก็คือแบบเขามีไส้อ่ะทุกคน อร่อยอ่ะ กรอบนอกนุ่มในด้านในเป็นครัวซอง
ดี
แล้วก็หวานพอดีไส้ทำมาหวานพอดีบำรุงเพื่อลูก
เพื่อลูกเลย
อร่อยมากคุณนิกเดี๋ยวมาเมลาส่งเนยเนยส่งครัวซองครัวซองส่งคุกกี้ข้างบนคุกกี้ข้างบนส่ง
หนูส่งให้พี่กินก่อน
อึ้งเลยดิตะลึงเลยดิร้านนี้เป็น feel แบบปักแบบสุ่มๆเปิดๆมาเนาะ
พี่สุ่มๆมา เรากินอีกเท่าตัวเองอะ
อร่อย อร่อยมากคุณลูก
ลูกไม่ลูกแบบไม่เชื่อมากเลยอะหน้าตา
นมหนูเป็นไงนมหนูอร่อยไหม
อยู่นะมี่
เมื่อกี้ตอนยืนถ่ายรูปกันพี่นี่บอกว่าอยากให้ลูกโตเนาะลูกจะได้มาถ่ายรูปให้เราเอ้า ถ้าลูกได้ดูคลิปนี้อยู่เป็นแผนของคุณปา
ไม่ก็แบบว่า
ตั้งแต่หนูยังเด็ก
ก็เดี๋ยวก็มีรูปหนูคู่ลูกมีรูปพี่คู่ลูกเราไม่มีรูปเราคู่กันสักทีไง
แล้วคนที่จะถ่ายให้คือ
เราลินเท่านั้น
ทำไปเล่นนะนครปฐมอะคาเฟ่เยอะมากอยากไปให้ครบเลยอะ แต่ภารกิจเราเยอะเกินภารกิจเลี้ยงลูกมันคือเราไปเที่ยวได้เหมือนเดิมแต่การเคลื่อนตัวเราอะมันจะช้าลงนิดนึงมันจะเป็นจังหวะแวะเปลี่ยนเพิดแวะให้นมแวะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะ
ฝั่งนั้นคือจะหมดวันแล้วเพิ่งไปได้2ร้านเดี๋ยวเราไปกันต่อไหม หมดแล้วไปต่อค่ะ ทุกคนคะมาต่อร้านมัทฉะค่ะชื่อร้านว่า Walden Matcha Bar and Space นะคะ นี่นะคะทางเข้าร้าน โซเกเวอร์ โอ้ กินอะไรดีคะเราแก้มแดงเลยลูก หนูอยากกินอะไรไหม ขอบคุณนะคะ ทุกคนสงสารลูกอะเมื่อไหร่ลูกจะกินได้อะอยากพาลูกกินแล้วอะแต่ว่า
ไม่แต่เริ่มกินเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมัทฉะเลยก็ได้อีกนะกว่าจะไต่ step ไปถึงมัทฉะ
ไม่คือภาพตัด หนูอะภาพตัดคือลูกโตเข้าใจปะเรายังจะไปคาเฟ่กับลูกได้อยู่ไหมมาชน1 2 3
อ่ะ จัง
จัง เฮ้ยยิ้ม
อ่ะทำให้ลูก
อยากกินหนูอยากกินน้ำสีเขียวๆมากกว่าค่ะ
น้ำผักค่ะ
อันนี้คงเป็นมัทฉะโคโคนัทนะคะ
เอออย่างนี้ถ้าใบชาอย่างนี้ถือว่าเป็นน้ำผักได้ไหม
ให้ลูกเหรอมันมีคาเฟอีนไงดูลูก ลูกบ่นแล้วอ่ะ
ไม่ได้ให้ลูกหมายถึงว่าเอาก็เป็นคนกินผักอยู่นะหนูอ่ะ
อร่อยเข้มข้นอันนี้
เป็นก็คือลาเต้เลยแต่แค่ว่าเลือกชนิดมัทฉะ เป็นแบบว่าเป็นอันใหม่เขาบอกออกอะโวคาโด
งงละ head note อะโวคาโด
ดีอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
เจ้มจนของน้องอร่อยมากคือตอนเนี้ยเข้าใจว่ารีบกินไหมคือมันต้องรีบกินเด้ออะไรเด้ออุ๊ยโอเค
อันนี้หนูสั่งอะไรอ่ะ
ทีรามิสุมัทฉะมัทฉะทีรามิสุจ้า
กินมาก
ฟุบ นี่
โอ้ยดูดีเป็น Lady Finger ไหมหรือว่าเป็น
งาม
น้องเอา อร่อย
อร่อยอ่ะอยู่นี่เขาขายแบบมัทฉะแบบให้ซื้อกลับบ้านได้ด้วยทุกคนผงมัทฉะแล้วก็อุปกรณ์นะคะก็คือเป็นร้านแบบมัทฉะ
ใช่
specialty เลยใช่ปะ
ดูจริงจังเลยอ่ะ
จริงจังเลยอ่ะแล้วแบบบรรยากาศในร้านก็คือดูดีเลยอ่ะ
น่าจะเรียกเป็ด
อันนี้หนูคุยด้วยเหรอลูกหรือว่าอะไรอ่ะ อ่ะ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 
อ่ะอ่ะมากินแทน
อ่ะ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  อ่ะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ยิ้ม คือหน้าอย่างเงี้ยมีสองอย่างคือไม่หัวเราะก็จะร้องไห้เลยแหละ
มันเป็นยังไงฮะ
โอ้โหพ่อลูกคู่นี้
มันเป็นเด็กตอนไหน
โอ้โห
โอ้ย <laughs> โอนถ่ายอะแล้ว โอนแอบถ่ายอ่ะ
โทษนะคือดิฉันมาในฐานะ อะไรคือเติร์ดวิวคือไม่ใช่ลูกนะคือดิฉันเอง
ผู้บันทึกเหตุการณ์ นะ ได้ครับ เดี๋ยวฉันพาไปกิน
เติมเน็ตมาดูเขารักกันมันเป็นอย่างนี้เข้าใจทุกคนละเข้าใจความรู้สึกทุกคนละจะไม่
นม โอเคไหม
กินไปเลย2แก้ว
นะ
เอาอร่อยเฉยกินรวมกัน เงียบเงียบเงียบอร่อยค่ะต่อมานะคะจะพามาคาเฟ่แบบขนมปังชิโอะปัง sourdough วะสั้นนี่คือร้านนี่ค่ะป้าย Granny Basket Petis วัดสั้นทองเป็นร้านแบบว่าใต้ห้องตึกอะ ร้านเล็กๆน่ารักทางเข้าเป็นแบบป่าๆสวนๆดูสิบรรยากาศแบบ feel แบบบ้านคุณย่าบ้านคุณยายบอกแต่บ้านคุณย่าบ้านคุณยายไม่ได้เป็นอย่างนี้นะแต่แบบ feel เก๋ feel อะไรดูดิแสงดีมาก มาอีกแล้วพ่อลูกคู่นี้ เขาจะตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เกิน
อ้าวเธอมาเที่ยวคนเดียวเหรอ
เรามาคนเดียวเธอมากับใครมากับสาวเหรอ
มากับสาว
ตัวติดกันเลยอะ sourdough เขาใช้เป็นข้าวสีนิลนะคะอันนี้เป็น sourdough butter bread อ๋อ sourdough ชิโอะอ่ะ เขามีไข่อย่างนี้ด้วย มุมน่ารักสุดๆ feel บ้านคุณย่าจริง อันนี้เธอ feel พ่อลูกอ่อนมาก
ไม่เป็นไร
โอ้โห เอาอีกแล้วดิฉันเติมเน็ตมาดูเขาซบกันอีกแล้วอันนี้คุณเป็นฟักทองแล้วกันคุณเป็นฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็สีคุณมันไม่ได้เลยอ่ะ
ติดใบมานิดนึง
บรรยากาศดูดีมาก มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้เป็น sourdough แกงป่านี่โอ้โหน้ำมะกรูดแล้วก็โกโก้ราสเบอร์รี่วัตสันของพ่อใหญ่นิกน่ากินมากอ่ะ เขาอบมาร้อนๆ มันมีกลิ่นเครื่องเทศอ่ะอันนี้เป็นเนื้ออะไรไม่รู้อะไม่ไก่ก็หมูแต่ว่าหอม มีผักด้วย อร่อยอ่ะ เนื้อไก่ปะน้ำมะกรูดนะคะ อร่อยสดชื่นหอมมากขนมปังทำดีอ่ะขนมปังแบบกรอบกรอบนอกหนึบๆพอดี เขามีความแบบกินง่ายอ่ะ เขามีทาแบบเครื่องแกงอย่างนี้นะคะ นี่จริงๆเขามีแบบหลายเขาเรียกหลายหน้าหลายหน้าหลายไส้ชิโอปังก็มีหลายหน้าหลายไส้อะส่วนคนนี้ตอนนี้ก็คือรับหน้าที่กล่อมลูกอยู่ นะคะแบบเหมือนมากินคนเดียวจริง พ่อลูกเขาอยู่อย่างนี้อยู่ อันนี้คือใบอะไรอะคะ อ๋อเหรอคะหอมมากเลยค่ะใบโหระพาแต่กลิ่นไม่เหมือนโหระพางงกลิ่นเหมือนแบบมันคือยี่หร่าเหรอหนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่เหมือนโหระพา
ใบยี่หร่า ถ้าโหระพามันจะเป็นตัวไอตัว chicken cranberry ที่มันมีมาในครัว
อืม มันหอมมากเลยค่ะแบบมันหอมขึ้นมาเลยอะ
มันขึ้นจมูกแต่ว่าถ้าใครไม่ทานเผ็ดร้อนมันจะรู้สึกเผ็ดร้อนซ่าๆในลิ้น
ใช่ใช่ใช่หอมดีอะ เอาเหรอคะไม่รู้สึกเลย
แสดงว่าเป็นทางคนกินทานเผ็ดได้อยู่แล้ว
กินเผ็ดใช่ค่ะกินเผ็ดมากๆก็เลยอ๋ออุ๊ยอร่อยมาก
ถ้าใครชอบกินเผ็ดจะชอบรสเผ็ดซ่าอันนี้นะมันจะหอม
อื มอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม <chuckles> ช่วยกันกล่อมทั้งร้านตอนนี้คุณพี่เขาก็คือช่วยกล่อมด้วยกิจกรรมเด็กเล็กติดมาด้วย เริ่ม มาชิมชิโอะปังกันค่ะ
ไป
อุ๊ยมันมีไส้
อะไรคะ
แคนเบอรี่ peanut cream cheese อืมแยมแคนเบอรี่หรือราสเบอรี่ไม่รู้อร่อยมาก อืม เห็นไหมให้ชิม งับหอมอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยอ่ะซื้อให้ดูว่าแบบแยมราสเบอรี่กับ peanut butter เขาอร่อยมาก อืม
ชอบนะ
สดชื่นมากทุกคนแยมแบบหวานพอดีหวานเปรี้ยวหอมตัดกับ peanut ซึ่งเข้ากันได้ไงไม่รู้ว่าแบบงงๆชิโอปังอร่อยหอมเนย
ก่อน คืออะไรลูก
ขนมปังอร่อยชิโอปังรสหวานก็อร่อยแยมราสเบอรี่หวานเปรี้ยวลงตัวอร่อยแต่วินาทีนี้ไม่มีอะไรหวานเท่า
ว้าว
สองคนนี้ค่ะ
อะไรอะ มีซาวโด มีชิโอะปัง อะไร น่ากินมาก แก้วขนมปังแต่ไม่มีขนมปังลิงนะลูก
ให้เวลาพ่อลูกเขาได้ดื่มด่ำเราดื่มน้ำมะกรูดมะนาวไปก่อน ทุกคนคะมาถึงร้านที่เป็นร้านบะหมี่เจ้าเด็ดของนครปฐมนะคะนั่นก็คือจอนยาวบะหมี่เกี๊ยวจ้า นี่นะคะ เขาเป็นเส้นบะหมี่ทำเองนะทุกคนนี่นะคะเขาเป็นหมูแดงย่างเตาถ่าน นู่นทุกคนเส้นบะหมี่ทำเองมาสั้น มาค่ะรอบนรถ <laughs> หลับอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่คือหน้าตาบะหมี่จอนยาวจ้าคือเมย์สั่งน้ำแล้วก็แห้งมานะคะคือที่เด็ดเขาอะจะเป็นแบบว่าหมูแดงย่างเตาถ่านนะคะสไลด์มาบางๆแบบนี้แล้วก็เส้นบะหมี่ทำเองจ้าเขามีหมูบะช่อด้วยอะทุกคนอันนี้คือสั่งรวมมานะมีเกี๊ยวด้วยนะคะไปค่ะ ไปชิมกันค่ะ กินนมอิ่มแล้วเหรอคะ
ใช
อ่ะไปนั่ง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 มาค่ะ
่ หนูละลินกินด้วย
<laughs> เชิญครับลูกมาค่ะทุกคนนี่คือ
อุ๊ยน่ากินจัง
ดูดีมากพี่นิกบอกเลยคุณนิกนี่นะคะคือแบบน่ากินไหมลูกโอ้โหทุกคนดูเส้นดิมันเป็นเส้นทำเองอะ
หนูอยากมา น่ากินมาก ว้าว
ของหนูกินนมอร่อยไหมลูก
อร่อยมากคุณแม่มันเป็นนมที่ผสมมาแล้วอะอร่อยมาก
<laughs> คือคุณแม่ชอบอ้างว่าเดี๋ยวปั๊มนมให้กินแต่ก็คืออะไรคุณแม่ให้นมผงหนูล้วน
ไม่ใช่
<laughs> ล้อเล่น
มันเป็น
อืม อืมอืม
นมกลิ่นมัตจะ
อืมอืมเส้นหอม
ต้องปรุงไหม
หอมเหนียวนุ่ม
อร่อยเลยเหรอคุณแม่
น้ำซุปคลีนมากผมขอชิมนี่ได้ป่ะหมูแดงเขาอะหมูแดงเป็นหมูแดงย่างเตาถ่านนะคะ
อุ๊ย
เขาสไลด์มาบางๆอย่างเงี้ย
ดีจัง
ไว้หมูแดงอร่อยมากมันหวานหอมๆ
อืม <chuckles> ฟังแล้วอยากลูกบอกฟังแล้วอยากเลยทุกคน
จะบอกว่าระหว่างที่นั่งอะก็คือเกี๊ยวหมดไปแล้วนะดีนะที่ผมสั่งทัน
จริงเหรอ ไม่เห็นเขาหยุดทำเลยอะ
คือเมย์มาตั้งแต่ตอนฟ้ายังไม่มืดตอนเนี้ยเมย์นั่งรอตอนฟ้ามืดก็คือคิวยาวมากมีคิวนะคะมีคิว
แต่ว่าส่วนใหญ่สั่งกลับบ้านเหรอ
นั่งรอแป๊บหนึ่งจะสั่งกลับบ้านอันนี้เรานั่งกินที่ร้านแต่ก็นั่งรอกว่าจะได้คิวอะเราก็ได้กินอันนี้หมูบะช่อนะคะ อืมอืม
เออลินมอง
ให้ชิมหมูแดงของชิม หมูแดงอร่อยมาก หมูแดงเป็นแบบมันน้อยอะคลีนๆอะแต่นุ่มนะ
อืม
สุกโอ้โหเส้นอย่างดีอะลูกบอกขอไม่ดู หนูขอไม่รับรู้หนูขอไม่รู้ดีกว่าว่าคุณป๊ากับคุณแม่กินแล้วไม่ชวนเหรอลูกไม่น่าเชื่อว่าเราต้องมากินบะหมี่ไกลถึงนครปฐมแต่อร่อยจริง
แต่ดีอะดีอร่อย
เหมือนวัตถุดิบเขาทำดีแบบพวกเครื่องเขาทำดีอะหมูแดงอะเขาย่างเตาถ่านแล้วมันหอมอะ
ใช่ๆ
งับ
อืม
ทุกคนควรค่าแก่การรอคอยก็คือเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวเมย์จะขอตัวไปนั่งกินกันต่อเพราะว่าอะไรคุณลูกคือเมอแล้วคือชีเมอแล้วเดี๋ยวขอไปนั่งกินกันต่อนะคะก็หวังว่าหนูละลิน Mayr และหนูละลินพากินนครปฐมนะคะจะสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ได้กินอะไรไปด้วยกันใช่ไหมสนุกก็ได้กินนมไปทั้งวันแบบจุกๆแบบบุฟเฟ่ต์ไปเลยไหมแล้วเป็นไงคะรู้สึก happy ไหมคะวันนี้น้องลินสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
<chuckles> หนู หนูอยากกินบะหมี่แล้ว
<laughs> ขอตัวไปกินต่อแล้วนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ <laughs> บ๊ายบายให้นะ อร่อย เยี่ยมทำมือให้เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> ไว้เจอกันใหม่ จังหวัดหน้าวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ